สวัสดีครับ ผมครูบุ้งนะครับจากโรงเรียนครูตุ ก็มีหนึ่งคำถามเป็นคำถามที่ผมจะถามน้องๆไปแล้วก็หลายๆหลาย ๆ คนก็จะตอบไม่ค่อยได้ ซึ่งก็คืออ่ะเราอยากเรียนวิชาหนึ่งเนี่ยเราอยากเรียนไปทำไม เรียนไปเพื่อเรียนไปทำไม เป็นวิชาที่โอเค บางคนชอบเรียนในหลาย ๆ วิชาเนี่ยแต่ว่า น้องๆหลายๆคนก็ยังตอบตัวเองไม่ได้ว่าเฮ้ยเราอยากเรียนไปแล้วเนี่ยเพื่ออะไรเรียนไปทำไมเรามีจุดเป้าหมายในการเรียนเพื่ออะไร วันนี้ก็เลยอยากจะมาให้อ่าแนวคิดเล็กๆน้อยๆในการ ค้นหาตัวเองแล้วกันครับ อย่างแรกเลยคือผมอยากจะให้หลาย ๆ คนคิด วางแผนอนาคตเป็นแบบ goal based planning ก็คือวางแผนโดยการยึดเป้าหมายเป็นหลัก อย่างเราคิดดูนะครับว่าเราไม่ได้เลือกวิชา A level แบบ random ใช่ไหมครับวิชา A level ที่เราเลือกเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือเราควรจะดูก่อนว่าเราอยากจะเรียนอะไรในมหาลัย เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมหาลัยก็จะบอกว่าถ้าเราจะเรียนวิชา A ในมหาลัยเราต้องเลือก A level ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ งั้นเราไม่มีทางเลือก A level แบบ random มั่วๆไป เราต้องเลือกเพราะว่าเรามีเป้าหมายในการเข้ามหาลัยในคอร์สนี้ อย่างวิชา Economic เนี่ยส่วนมากเขาจะบอกเลยว่าเราต้องมี Math งั้นเราต้องเลือก Math ในวิชา A level เรา อันนี้ก็เป็นการที่เรา set goal ขึ้นมาใช่ไหมครับ ใน มหาลัยที่เรียนแล้วเราก็เลือก A level เพื่อมาซึ่งมา support การเข้ามหาลัย แต่การเลือกมหาลัยการเข้ามหาลัยเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบ end goal ของเรา มหาลัยก็เป็นอีก stepping stone ซึ่งจะทำให้เราเราไปสู่เป้าหมายในชีวิต งั้นทีแรกเนี่ยผมอยากจะให้เราคิดเลยว่าเป้าหมายสุดท้ายในชีวิตเราคืออะไร ให้เรามองมาเลยว่าว่า อีก อีก สามสิบ ปีเลยอ่ะส่วนมากน้องๆที่เราเอ่อที่ที่เรากำลังจะสมัครมหาลัยก็น่าจะอายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดงั้นเรามองมาเลยอีก สามสิบ ปี ก็ตอนนั้นเราก็จะอายุประมาณ สี่สิบแปด ซึ่ง ใน ในการทำงานแล้วครับชีวิตการทำงานอายุ สี่สิบ ปลายๆเริ่ม ห้าสิบ เนี่ยถือว่าเป็นจุด peak ของ career เราแล้ว ยิ่งในในปัจจุบันอนาคตการแพทย์เนี่ยหรืออนาคตอันใกล้การแพทย์ วิทยาการทางการแพทย์มันจะก้าวหน้าไปมากกว่านี้ ซึ่งอายุ สี่สิบ ปลายๆห้าสิบ ต้นๆเนี่ยเราก็ยังดูหนุ่มดูสาวกันอยู่ยังมีแรงมีอะไรอยู่นะครับ ก็คือไม่ได้แบบบั้นปลายชีวิตนะ ห้าสิบ นี่คือแบบช่วง peak ของของของ professional life เราเลย ตอนนั้นเนี่ยตอนที่เราอายุ ห้าสิบ แล้วจุด peak แล้วเนี่ย เราอยากจะมีไลฟ์สไตล์ยังไง เราอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน ตอนนั้นถ้าเราไม่ต้อง ทำงานเพื่อแลกกับเงินแล้วเนี่ย เราก็คงจะไม่ไม่ปล่อยเวลาให้เปล่าเปล่าประโยชน์ ตอนนั้นเนี่ยเราอยากจะ ทำอะไร เราอยากจะถูกจดจำด้วยอะไร อะไรคือ legacy ของเรา ผมอยากให้คิดไว้ตรงนี้เลย อาจจะมองดูไกลไปแต่ว่ายังไงชีวิตเราเนี่ยก็ต้องเดินไปถึงจุดนั้นจริงไหมครับ งั้นอันนี้คือเป้าของเราเลย ทีเนี้ยวิชาที่เราเลือกเรียนในมหาลัยเนี่ยจะต้องเป็น stepping stone ต้องให้ skill ต้องให้ knowledge เราในการก้าวถึงจุดนั้นได้ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็น trick หนึ่งซึ่งจะทำให้เราสามารถตั้งเป้าหมายในชีวิตเรา แล้วเราก็จะสามารถเลือก มหาลัยเลือกคอร์สที่เราเรียนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างหลายๆคนเนี่ยอยากจะเรียน biotech เพราะว่าชอบ ชอบเกี่ยวกับวิชา ชีววิทยาชอบเรียนเกี่ยวกับพวก ดี เอ็น เอ พวกจีนอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าเวลาเราจะจับเป็นคำพูดเพื่อมาใส่ใน personal statement เนี่ย น้องๆหลายๆคนก็ยังไม่ไม่รู้จักตัวเองดีพอพูดอย่างนี้แล้วกัน ผมก็เลยถามว่าโอเคแล้วเราจะเรียนแบบ biotech ไปทำไม ก็ หลายๆคนก็ ใช้ trick นี้ไปคิดดูเออถ้าเราเรียนมันเนี่ยเราทำอะไรได้ หลายๆคนก็ตกผลึกที่ว่าโอเคเราเรียน biotech ไปเพื่อเราจะสามารถเอาเทคโนโลยีบางอย่างเนี่ยมา ประยุกต์ใช้กับชีวิตทำให้ ทุกๆคนมีชีวิตที่ดีขึ้น ปลอดปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าแก่ชราน้อยลงหรือว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้น อันนี้ก็คือเป็นเป้าหมายที่เราอยากอยากจะ achieve ใช่ไหมครับ ตอนที่เราอายุ ห้าสิบ เรามี invention ขึ้นมา เรามี patent ขึ้นมา เราก็ถูกจดจำว่าเออเป็นคนที่คิดค้น X ขึ้นมาสามารถรักษาโรค Y ได้นะอันนี้ก็คือเป็น legacy เรา ก็ถ้าเราคิดแบบ goal based thinking นะครับก็จะทำให้เราสามารถ กำหนด ทางที่เราจะเดินไปถึงจุดนั้นได้ง่ายขึ้น ส่วนถ้าใครตอนนี้ยังไม่มีไอเดียเลยหรือว่าถ้าน้องคนไหนที่ยังอายุ สิบสาม ขึ้นไปอย่างเงี้ยถ้าเรายังไม่มีไอเดียมากหรือว่าเรายังไม่รู้ว่าเราถนัดทางไหนเนี่ยผมก็แนะนำให้มาทำ career test ที่ครูตู่ครับ จะเป็นตัวที่ช่วยกำหนดเป้าหมายให้เราได้ดีมาก